ตำรวจปราบจลาจลยิงแก๊สน้ำตาและฉีดน้ำแรงดันสูงสลายกลุ่มผู้ประท้วงหลายร้อยคนที่ชุมนุมปิดทางเข้าสำนักงานใหญ่หนังสือพิมพ์ซามานซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ที่มียอดขายสูงสุดของตุรกีหลังศาลมีคำสั่งยึดและควบคุมสำนักงานหนังสือพิมพ์ซามานซึ่งเป็นไปตามคำร้องของอัยการที่กำลังสืบสวน เฟตุลเลาะกูเลนนักการศาสนาที่พำนักอยู่ที่ในสหรัฐอเมริกาโดยที่กูเลนเคยเป็นพันธมิตรใกล้ชิดของประธานาธิบดีเรเจฟ ทายิป เออร์ดวนแต่ถูกกล่าวหาว่ามีแผนโค่นล้มรัฐบาล โดนัลด์ ทรัมป์มหาเศรษฐีฝีปากกล้าและผู้สมัครตัวเต็งชิงตำแหน่งตัวแทนพรรครีพับลิกันลงชิงเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเดินหน้าหาเสียงในรัฐมิชิแกนแต่ถูกขัดจังหวะหลายครั้งจากผู้ประท้วงทำให้ทรัมป์ตะโกน
Mitt is a failed
บอกตำรวจให้
Down for the
นำตัวผู้ประท้วงออกไปและบอกว่าผู้ประท้วงเหล่านี้ควรถูกจับท่ามกลางเสียงเชียร์ให้กำลัง
You know what a good athlete I am. This guy Romney came out yesterday.
ใจจากผู้สนับสนุน
I mean,
คณะนักสำรวจทะเลนำโดยดร.ซันวาตอเรเซอร์ชิโอแห่งพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนิวอิงแลนด์เผยภาพวาฬโอมุระซึ่งเป็นวาฬหายากและเคยคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้วขณะจัดทริปสำรวจนอกชายฝั่งมาดากัสการ์เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่แล้ว โดยที่วาฬโอมุระมีลักษณะคล้ายกับวาฬบรูด้าและได้รับการตั้งชื่อตามชื่อของฮิเดโอะโอมุระผู้เชี่ยวชาญด้านวาฬชาวญี่ปุ่น ปิดท้ายกันด้วยการเปิดตัวรถยนต์ต้นแบบอัจฉริยะไร้คนขับในงานเจนีวามอเตอร์โชว์ที่สวิตเซอร์แลนด์โดยหนึ่งในรถต้นแบบที่ได้รับความสนใจเป็นรถยนต์รุ่น IDS ของค่ายนิสสันที่สามารถขับเคลื่อนด้วยตัวเองโดยใช้พลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ขนาด 60 กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงและจะเป็นรถยนต์ไฮเทคของโลกยานยนต์ในอนาคต